สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจากแนวทางของวันจันทร์ วันจันทร์วันที่สิบสี่เดือนเจ็ดสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้า เดือนกรกฎาคมจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอจอยตามเคยจ้า สำหรับผล ฮานอยมัดรวมของวันที่สิบสามจ้าวันอาทิตย์ แนวทางของเฮาเลขเด่นนี่ให้เด่น สี่กับแปดกันเด่นศูนย์จ้าสำหรับน้อยมัดรวม ผลน้อยรอบแรกจะน้อยเฉพาะกิจ แปดสามสองล่างห้าเก้าจ้าหาผ่านไป สำหรับน้อยรอบพิเศษจ้า เจ็ดศูนย์สี่ล่างแปดสาม อ่าสำหรับรอบพิเศษมาเต็มเต็มบนล่างจ้าศูนย์สี่เข่าเด่น ชุดกันจ้า ชุดกันศูนย์สี่ตรงๆแต่เน้นพิโตเนาะเน้นศูนย์สองกับศูนย์สามมาศูนย์สี่เด้อจ้า ล่างแปดสามชุดเด่นของเฮามาจ้าแปดสามตรงๆจ้าแต่ว่าเน้นพิโตอีกเนาะ เน้นแปดหนึ่งกับแปดสองมาแปดสามจ้าเด่นแปดของเฮามาจ้า อ่าพิเศษเด้งบนล่างเด้อจ้า สำหรับน้อยรอบปกติจะสี่ห้าหกโอ้โหเรียงมาแบบตรงๆกันเลยทีเดียวเนาะ สี่ห้าหกอ่าผ่านไปจากสี่ของเรามาอยู่หลักร้อยเนาะ ล่างออกศูนย์ศูนย์ป๋าตัวศูนย์ศูนย์ชุดกันของเราเด่นศูนย์จ้ะแต่บริกะจับศูนย์หายบริการศูนย์ให้ให้เนาะมาศูนย์ศูนย์เลย สำหรับน้อยรอบ วี ไอ พี จ้ะสองแปดเจ็ดล่างเก้าเก้าโอ้โหสำหรับแปดเจ็ด วี พี บนมาเด่นแปดจ้าจับกูพลาดไป สุดสามตัวบนของเราเสียดเกือบแตกสามตัวตรงๆรอบพิเศษอ่าจับให้ แปดศูนย์สี่เข้ามาเจ็ดศูนย์สี่โอ้โหศูนย์มีสี่มีจะตำตำแหน่งเดียวกันเลยแปดกับเจ็ดจะแต้มเดียวโอ้โหสีมาให้แปดศูนย์สี่ให้กับบ่ได้เนาะมาเจ็ดศูนย์สี่ ยันแต่ปังเนาะ สำหรับลาวพัฒนาของเฮาอ่าสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้ตามนี่เลยจ้า โอ้มาแค่รอบพิเศษเนาะ บนล่าง สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า สำหรับฮานอยมัดรวมมื้อนี้ ให้เด่น สองกับ สองกับแปดจ้ะ จับคู่สอง สาม สองสี่ สองห้า สองหกสำหรับเด่นแปดจ้ะ ศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม สำหรับชุดกันจากกัน ปากกากระจ้างจาง กันสามมี สามห้า สามหก สามเจ็ด สามเก้าจ้า สามตัวบนอ่าเมื่อวานสามตัวบนแต้มเดียวด้วยจะรอบพิเศษ สามแปดสอง ศูนย์สามเก้า สองห้าแปด แปดสองสี่ ตัวเน้นจ้า สามตัวบนมือนี้เน้น แปดสองสี่ ศูนย์สามเก้า สามห้า สามเก้ากัน แปดศูนย์ แปดสอง สองสี่ สองหก เรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางฮานอยมารวมวันที่สิบสี่วันจันทร์มือนี่ตามนี่เลยจ้ะสำหรับแนวทางของเฮาเนาะอ่ามื้อนี้ค่อยมาปังๆค่อยมาเด้งๆค่อยมาเต็มๆสี่น้อยเลยละกันว่าจะฮานอยลงให้สองสูตรมัดรวมกับแยกน้อยจ้ะมักสูตรใดตามสูตรนั่นขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะมีตัวมักตัวชอบตัวที่ตรงใจกะจังคอยตามเนาะจ้ะแนวทางมีเข้าแล้วก็มีรุดเนาะจะเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะสำหรับมัดรวมนี่คือรวมทุกน้อยจะเฉพาะกิจถึง vip จ้ะแต่ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ละคนแต่ละท่านมักอยู่ในฮานอยรอบใดก็วิเคราะห์กันเบิ่งเนาะจ้ะขอให้มาปังๆขอให้มาเด้งๆขอให้โชคๆมันๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะสวัสดีจ้า